สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่เราเห็นเสาไฟฟ้า เดินไปตามข้างถนนแบบนี้นะครับ เราก็ กำลังเดินทางไปดู โรงไฟฟ้าพลังน้ำครับบ้านโมโกร บ้านโมโกร อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ สวัสดีครับ มาถึงโครงการไฟฟ้าพลังน้ำระดับหมู่บ้านโครงการแม่กลองใหญ่ ตำบลโมโกรอำเภออุ้มผางจังหวัดตากแล้วนะครับเป็นโครงการผลิตไฟฟ้าของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานครับ ตั้งอยู่บ้านหมู่บ้านโมโกรครับ ในระหว่างเส้นทาง จังหวัด ในระหว่างเส้นทางของอำเภอแม่สอด ไปยังอำเภออุ้มผางนะครับเข้ามาประมาณสักร้อยกว่ากิโลเมตร นะครับจากจากแม่สอดมานะครับก็จะมาเจอโรงไฟฟ้าโรงนี้ตั้งอยู่ใน ร่องน้ำเล็กๆนะครับ ผมเข้าใจว่าการผลิตไฟฟ้าที่นี่ก็อยู่ในราวสักห้าร้อยกิโลวัตต์นะครับ ห้าร้อยกิโลวัตต์ซึ่งไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่มาดูเครื่องครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้เขาปิดประตูไว้ครับไม่มีคนอยู่ ผมส่องให้ดูนะครับส่องให้ดู ครับ เมื่อน้ำจ่ายเข้ามาแล้วก็จะคายออกทางนี้นะครับ จ่ายแล้วก็คายออกทางนี้ ครับน้ำมาจากขั้นนี้ครับ เป็นท่อน้ำมาจากตรงนี้ นะครับแล้วก็ ผลิตไฟฟ้า แล้วก็คายน้ำออกไปครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟสามเฟส ครับต่อขึ้นไปด้านบน จุดนี้ก็เป็นลำธารนะครับแล้วน้ำก็จะไหลกลับคืนไปยังลำธารครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูที่ สันเขื่อนครับว่ามีปริมาณน้ำเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมมาอยู่ที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำบ้านโมโกรอำเภออุ้มผาง จังหวัดตากครับ วันนี้มาดูโรงไฟฟ้าซึ่งผลิตจากน้ำขนาดเล็กครับ น่าจะประมาณสักห้าร้อยกิโลวัตต์เท่านั้นเองครับ แล้ว ลำน้ำสายนี้ยังเหลือน้ำเป็นสายน้ำปกตินี่นะครับเป็นสายน้ำปกติตรงนี้ อยู่นะครับ และโรงไฟฟ้าอยู่ด้านบนของผมนิดเดียวครับเห็นหลังคาลิบๆอยู่ตรงนั้น อ่านะครับ เสียงโรงไฟฟ้ายังทำงานอยู่ปกติในเวลากลางวันนะครับนั่นหมายความว่ากลางวันก็ผลิตไฟได้กลางคืนก็ผลิตไฟได้ แต่สายน้ำยังเหลืออีกเยอะ ถ้าเราพัฒนาโรงไฟฟ้าแห่งนี้ อีกเพิ่มขึ้นก็อาจจะสามารถทำให้การทำงานเพิ่มเติมขึ้นได้ครับ ก็กลับไปดูกันว่า ความสามขีดความสามารถเดิมมันคือเท่าไหร่ซึ่งวันนี้ไม่มีคนอยู่ครับ สวัสดีครับ ขึ้นมาที่ความสูง หนึ่งพันเก้าสิบ เมตรระดับ น้ำทะเลปานกลางแล้วครับ ก็ขึ้นมาดูแหล่ง กักเก็บน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้าพลังน้ำบ้านโมโกครับ ยังหาไม่เจอเลยครับว่าอยู่ตรงไหน เห็นท่อมาขึ้นมาทางนี้นะครับยังหาไม่เจอ เพราะว่าไม่ได้ถามใครครับ เดี๋ยวลงกลับไปดูข้างล่าง เอ่อเฮดความสูงระดับโรงไฟฟ้า ซึ่งอยู่ด้านล่างนู้นก็ผมว่า ก็ต้องราวๆสัก สองถึงสามร้อย เมตรครับแต่น้ำน่าจะมีพอที่จะผลิตเพิ่มได้ครับ มีแต่ทรายครับข้างล่าง ก็ต้องมาเอาทรายออกครับวันนี้จะทำให้ มีปริมาณกักเก็บน้ำเพิ่มขึ้น สวัสดีครับ มาถึงแล้วครับ มาถึงระดับน้ำตอนบนแล้วครับ ก็ ระดับความสูงที่พันกับสี่สิบแปดเมตรนะครับ ความสูงระดับนี้ก็จะปล่อยน้ำลงไปด้านล่างที่โรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ขณะนี้ ก็มี ชุมชนซึ่งใช้ไฟฟ้าอยู่เขาก็ใช้ อุปกรณ์มาดัก นะครับขยะไม่ให้เข้าไปในท่อนะครับเพราะถ้าขยะเข้าไปในท่อก็จะเข้าไปสู่โรงไฟฟ้าข้างล่างนะครับ น้ำก็ ใสครับใสสะอาดมากครับ เป็นต้นเป็นแหล่งต้นน้ำนะครับ ก็ลำน้ำก็เป็นประมาณนี้ฮะ ลำน้ำแม่กลองใหญ่ครับ ครับก็สายน้ำก็ที่เหลือจากพลังน้ำก็จะไหลลง นะครับผมเชื่อว่าถ้า พัฒนาอีกหน่อยก็อาจจะได้อีกสักห้าร้อยเมกะวัตต์นะครับวางท่อคู่กันไปเลยโรงเก่าก็ตั้งไว้ตรงนั้นโรงใหม่ก็สร้างเพิ่ม ก็สามารถทำให้ ชุมชนมีไฟฟ้าใช้เพิ่มเติมได้ครับ